Happy Workplace Read and Share ข้อมูลความรู้เพื่อสมดุลชีวิต Worklifebalance ในโลกสามใบของคุณ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และงาน เตรียมพร้อมจัดระเบียบชีวิตตัวเองให้รับมือได้อย่างเหมาะสม เพื่อชีวิตที่มีความสุขในทุกด้าน เป็นปีที่ ห้า แล้วนะคะ ที่สสส จัดทำ Thai Health Watch ปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมา เป็นการจับตาทิศทางสุขภาพคนไทยในปีนี้ค่ะ แล้วก็มาในธีมที่ชื่อว่า Next-Gen Living นะคะ คุณภาพชีวิตในอนาคต เจ็ด เทรนด์สุขภาพของคนไทยที่ทำไมเราต้องจับตา ก็เพราะว่าสถานการณ์ทางทิศทางสุขภาพสำคัญใกล้ๆตัวเราเนี่ย มันมีผลอย่างมากต่อการใช้ชีวิตของเราในปีนี้และปีหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว ความสัมพันธ์ ปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพของคนรุ่นใหม่นะคะ และก็อนาคตทางสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pm 2.5 ความมั่นคงทางอาหารที่ยังมีแนวโน้มส่งผลกระทบทางสุขภาพต่อคนไทยค่ะ และก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ เราจึงต้องเตรียมพร้อมจัดระเบียบชีวิตตัวเองให้รับมือได้อย่างเหมาะสม เพื่อชีวิตที่มีความสุขในทุกด้านนะคะ มาดูกันค่ะที่ สาม เอส ที่กำหนดเทรนด์สุขภาพเหล่านี้นะคะ S แรกค่ะ Situation สถานการณ์ทางสุขภาพ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากรายงานสุขภาพของคนไทยในปีที่ผ่านมานะคะ จากสถาบันวิจัยประชากรแล้วก็สังคม มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ร่วมกับสำนักวิชาการและนวัตกรรมของสสส เป็นรายงานที่ว่าด้วยสถานการณ์สุขภาพปัจจุบันและก็แนวโน้มภาระโรคของคนไทยค่ะ ส่วน S ที่สองนะคะ ก็คือ Social Trend คนไทยสนใจอะไรในโลกโซเชียลในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาบ้าง และ S ที่สาม Solution ค่ะ ข้อแนะนำ ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายจากสสส แล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะ เจ็ด เทรนด์สุขภาพของคนไทยนั้น ในปีนี้มีอะไรบ้าง ลองไปดูกันค่ะ เทรนด์แรกนะคะ ปรับมุมมองเปลี่ยนความคิดในวันที่สังคมไทยต้องเป็นครอบครัวข้ามรุ่น เมื่อเทรนด์คนในยุคนี้เนี่ยนะคะ นิยมครองตัวเป็นโสดมากขึ้นเนี่ย ส่งผลให้ประเทศไทยกลายเป็นสังคมของครอบครัวข้ามรุ่น ที่คนในครอบครัวนะคะ จะมีตั้งแต่ปู่ ย่า ตายาย พ่อแม่ แล้วก็ลูกเล็ก รวมอยู่ในชายคาเดียวกัน แน่นอนค่ะว่าเมื่อในบ้านประกอบด้วยสมาชิกหลายช่วงวัยแบบนี้เนี่ยนะคะ เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ที่ต้องเผชิญกับปัญหา generation gap นะคะ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิด มีการกระทบกระทั่งกันทางวาจาบ้าง ไปจนถึงการกระทำที่อาจจะบานปลายนะคะ แล้วก็สะสมส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของคนในบ้านโดยรวมด้วย ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไป สังคมไทยเองเนี่ยต้องเริ่มสร้างเกราะป้องกันค่ะ หาทางออกให้กับปัญหาเหล่านี้นะคะ เพื่อลดช่องว่างระหว่างวัย เสริมสร้างความเข้าใจให้คนทุกวัยอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข ถือเป็นประเด็นที่ท้าทายนะคะ ที่จะช่วยกันสลายช่องว่างระหว่างวัยด้วยกัน เทรนด์ที่สองค่ะ เรื่องของขนมขบเคี้ยว และเครื่องดื่มรสหวานนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นมิตรในยามว่าง แต่เป็นศัตรูเรื้อรังของเด็กไทยค่ะ เราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ มีเด็กเล็กเนี่ยนะคะ เป็นโรคอ้วนมากขึ้น ถือว่าเป็นโรคร้ายลำดับต้นๆที่คุกคามสุขภาวะของเยาวชนทั่วโลกเลยทีเดียว เช่นเดียวกับเด็กไทยเราเนี่ย มีภาวะเริ่มอ้วนมากขึ้น มาจากเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นอิทธิพล โดยตรงเลยจากกลยุทธ์ทางการตลาดที่อาหารและเครื่องดื่มเนี่ยนำเสนอออกมาผ่านสื่อต่างๆ โดยเฉพาะนะคะ วัยรุ่นที่ติดโซเชียลเนี่ยจะเห็นรูปแบบการโฆษณา การรีวิว ที่ส่งเสริมแล้วก็เอื้อต่อการบริโภคหวานมากจนเกินพอดี เกิดเป็นผลกระทบเนี่ยนะคะต่อสุขภาพของเด็กไทย ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจในระยะยาวเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะทุกภาคส่วนก็กำลังร่วมมือกันค่ะ ในการแคมเปญเรื่องของอย่าปล่อยให้เด็กอ้วนนะคะ ด้วยการเสริมความรู้แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับโภชนาการที่ดีสำหรับเด็กไทยให้มากขึ้น ทีนี้มาดูเทรนด์ที่สามค่ะ เยาวชนไทยบนโลกแห่งการพนันไร้พรมแดนค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะโลกมันไร้พรมแดนจริงๆ ทุกเรื่องเลยทีเดียว โดยเฉพาะนะคะการพนันออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่คนบนโลกโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่นะคะ เด็กไทยกว่า สาม ล้านคนเนี่ยหลงเข้าไปสู่วังวนของการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยโดยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยได้เห็นโฆษณาชักชวนผ่านเว็บไซต์ต่างๆ จนคุ้นชินแล้วก็คิดว่าไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะคะ ทำให้เกิดความอยากรู้อยากลองจนกระทั่งเข้าไปสู่มันและถอนตัวไม่ขึ้น นำไปสู่เรื่องเลวร้ายในชีวิตหลายๆเรื่องเลยนะคะ สร้างความขัดแย้งตั้งแต่ระดับครอบครัวไปจนถึงระดับชาติเลยทีเดียว ส่งผลให้มันมีความสูญเสียกำลังสำคัญในฐานะที่เป็นเยาวชนที่จะขับเคลื่อนประเทศไปเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งค่ะที่น่าเป็นห่วงเลยทีเดียว ปีที่ผ่านมาเนี่ยสะท้อนให้เห็นความรุนแรงของปัญหาการพนัน ที่เดิมก็รุนแรงอยู่แล้วนะคะ แต่ขยายเข้าไปในกลุ่มเด็กและเยาวชนมากขึ้น ศูนย์ศึกษาปัญหาพนัน คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทำการศึกษาแล้วก็พบว่าในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีผู้เล่นพนันที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ อายุเนี่ยเริ่มน้อยลงเรื่อยๆค่ะ คืออยู่ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็มีจำนวนมากถึง สาม ล้านคน โดยมีแนวโน้มที่จะมีจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆ มีการเก็บตัวอย่างนะคะ ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราพบว่าจากเด็กนักเรียน สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คนนี้นะคะ มีคนเล่นการพนันออนไลน์มากกว่า ห้าร้อย คน ที่น่ากลัวก็คือกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยให้คำตอบว่ารู้ว่าการพนันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ก็ยังเข้าไปสู่วงจรของมัน และพวกเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักว่าการพนันเนี่ยจะนำไปสู่ผลกระทบร้ายแรงเป็นวงกว้างต่อสังคมยังไงเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่พวกเขาก็มักจะมีมุมมองว่าก็แค่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่เขาตัดสินใจเข้าไปเล่น แล้วก็พร้อมรับผลเองไม่เห็นเกี่ยวข้องกับใคร ในเรื่องของการพนันออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่การสูญเสียแค่เรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แต่เป็นเรื่องการสูญเสียในแง่ของมุมมอง ในแง่ของเอ่อร่างกาย จิตใจ ผสมผสานอะไรหลายๆอย่าง เราจะเห็นได้จาก ผลลัพธ์ของการพนันออนไลน์ที่ส่งผลให้มีเอ่อเหตุการณ์หรือข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการตัดสินใจ ไปในทางที่ผิด หรือแม้แต่ตัดสินใจในเรื่องของเอ่อจบชีวิตตัวเอง เพราะผลจากการพนันออนไลน์ค่ะ เทรนด์ที่สี่ที่ต้องร่วมกันจับตามองนะคะ แล้วก็หาทางช่วยกันป้องกัน นั่นก็คือเรื่องของสุราท้องถิ่นนอกระบบค่ะ คุณค่าของความหลากหลายบนความเสี่ยงทางการควบคุมนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ หลายภาคส่วนเนี่ยได้มีความพยายามในการที่จะปลดล็อกสุราพื้นบ้านหรือว่าสุราท้องถิ่น โดยการเพิ่มขีดความสามารถให้กับกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยในการเข้าถึงตลาดผู้บริโภคนะคะ เพื่อว่าจะเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรที่นำมาใช้เป็นวัตถุดิบเนี่ยยกระดับสินค้าชุมชนแล้วก็การส่งออกไปสู่ตลาดโลก แต่มีสิ่งหนึ่งค่ะที่ต้องคำนึงถึงที่สุดเลยนะคะ ก็คือความเสี่ยงทางด้านสุขภาพที่เกิดจากตัวของสุราหากไม่ได้มีการควบคุมที่ทั่วถึงแล้วก็เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงจากการทำสุราเถื่อนที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็การผสมสารแปลกปลอมต่างๆระหว่างการผลิตที่จะส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ของกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคนะคะ ได้เปิดเผยค่ะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ พบผู้ป่วยที่ได้รับพิษจากเมทานอลแอลกอฮอล์ที่ผู้ผลิตระดับท้องถิ่นเนี่ยนำมาใช้แทนเอทานอลแอลกอฮอล์เพื่อลดต้นทุนการผลิตค่ะ การได้รับพิษของเมทานอลเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นั่นแสดงว่ามีการลดต้นทุนในระดับการผลิตของชุมชนและท้องถิ่นมากขึ้น การพบในเรื่องนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเห็นได้ชัดว่าจะมีเพศชายเนี่ยได้รับพิษจากเมทานอลเนี่ยสูงกว่าเพศหญิงประมาณ สอง เท่านะคะ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยพบกระจายตัวของผู้ป่วยในอาการที่ได้รับพิษนี้มากที่สุดเนี่ยในภาคเหนือค่ะ ดังนั้นยังเป็นอีกแคมเปญหนึ่งนะคะ ที่ทางหน่วยงานราชการรวมทั้งสสสเนี่ยก็พยายามที่จะรณรงค์ให้เกิดการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำให้ผู้ผลิตนั้นได้คำนึงถึงการใช้วัตถุดิบที่ถูกต้องเหมาะสมและมีมาตรฐานในการผลิตสุราท้องถิ่นค่ะ เทรนด์ที่ห้าค่ะ เยาวชนกับภูมิคุ้มกันในยุคที่ยาเสพติดเข้าถึงง่ายมากนะคะ ยาเสพติดนี่เป็นปัญหาที่คุกคามสุขภาวะของคนไทยมานานค่ะ เช่นเดียวกับปัจจุบันนี้นะคะ ที่มีหลายปัจจัยเนี่ยที่ส่งผลกระทบให้ กระตุ้นให้กลุ่มวัยรุ่นไทยเนี่ยอยากลองยาเสพติดมากขึ้น เช่นมีความหลงผิดนะคะ เพื่อนชักชวน ปัญหาพฤติกรรมเลียนแบบ หรือแม้แต่ปัญหารอบตัวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เยาวชนในยุคนี้เนี่ยนะคะ พยายามเข้าถึงยาเสพติดให้มากขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นค่ะ เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการเข้าถึงยาเสพติด เอ่อ การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเยาวชนเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในการที่จะทำให้เยาวชนได้ได้ตระหนักรู้แล้วก็รู้จักหักห้ามใจตัวเองไม่ให้เข้าถึงอบายมุข ซึ่งเป็นเรื่องที่ขณะนี้เนี่ยหน่วยงานต่างๆก็พยายามรณรงค์กันอย่างมากนะคะ ที่น่าเป็นห่วงนะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เด็กและเยาวชนไทยเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการซื้อขายผ่านออนไลน์ อันนี้แพร่กระจายได้รวดเร็วมากๆ ขนาดของปัญหามันก็ใหญ่ขึ้นทุกทีนะคะ และอายุของผู้เสพ ก็น้อยลงเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ รายงานสถิติผู้เสพสารเสพติดในประเทศไทยที่เข้ารับการบำบัดรักษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เฉพาะปีนี้ปีเดียวนะคะ พบว่ามีเด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง ปี รวมอยู่ด้วยจำนวนมาก และมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกปีนะคะ เด็กเหล่านี้มีภาวะอายุน้อยที่เลียนแบบ และพยายามหาช่องทางเข้าถึงยาเสพติดเพื่อแก้ปัญหาส่วนตัวของตัวเอง เทรนด์ที่หกค่ะ ลมหายใจในม่านฝุ่นต้นตอปัญหาที่แตกต่างหลากหลายนะคะ เดาได้ไม่ยากค่ะ นั่นคือเรื่องปัญหาฝุ่น pm สองจุดห้า ค่ะ ที่ยังคงอยู่นะคะ ในปีนี้และปีต่อๆไป แล้วก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าคนไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มตระหนักถึงปัญหานี้มากขึ้นก็ตามนะคะ พิษภัยจากฝุ่นเล็กจิ๋วเนี่ยก็ยังรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าการรณรงค์ในเรื่องของ global เนี่ย แม้ว่าจะรณรงค์ในเชิงกว้างมากขึ้นแล้ว แต่ข้อจำกัดของแต่ละประเทศก็ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่เป็นข้อตกลงระดับ global ได้นะคะ ซึ่งหมายรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คงต้องดำเนินการแก้ไขกันต่อไป แม้ว่าจะอาจไม่ทันการ เพราะปัญหานั้นวิ่งนำหน้าเราไปเยอะมากๆนะคะ ซึ่งความเสี่ยงจากโรคที่เกิดจากมลพิษทางอากาศเนี่ย มันมีตั้งแต่หนักสุดก็คือมะเร็งปอด หัวใจหลอดเลือด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ การตระหนักรู้และการแก้ปัญหาในระดับบุคคลนั้นอาจจะไม่เพียงพอค่ะ จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการหาหนทางดำเนินนโยบายต่างๆ อย่างเข้มงวดนะคะ เพื่อบรรเทาแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดทำให้อากาศสะอาด ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนไทยทุกคนควรได้รับนั้นเกิดขึ้นเป็นจริงค่ะ และเทรนด์สุดท้ายนะคะ เทรนด์ที่เจ็ด นั่นก็คือโลกเดือดสะเทือนไทยทางออกในวิกฤตความมั่นคงทางอาหารค่ะ ประเด็นสุดท้ายนี่จะไม่กล่าวถึงคงไม่ได้เลยนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมาก โดยในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยโลกจะมีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะร้อนขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งเรียกว่าเป็นหายนะระดับโลกที่สร้างผลกระทบหลายด้านอย่างชัดเจน หนึ่งในนั้นก็คือวิกฤตความมั่นคงทางอาหารค่ะ เพราะว่าในภาคเกษตรเนี่ยนะคะ ถือเป็นภาคที่มีสัดส่วนการใช้น้ำมากที่สุดเนี่ย แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญที่ถี่ขึ้น ทำให้ภัยแล้งเกิดขึ้นตามไปด้วย ซึ่งส่งผลต่อปริมาณผลผลิตสินค้าการเกษตรไทยที่จะลดลงด้วยค่ะ ทำให้สินค้านี่มีราคาแพงขึ้น แล้วก็ยังส่งผลต่อกลุ่มเปราะบางนะคะ โดยเฉพาะคนจนและผู้มีรายได้น้อย ที่กำลังถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตความมั่นคงทางอาหาร และก็ต้องแบกรับค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือ เจ็ด เทรนด์สุขภาวะที่ส่งผลต่อคนในสังคมอย่างมากๆ เราเตรียมรับมือกันแล้วหรือยังคะ ขอขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการศูนย์สื่อสารและประสานงานภาคีเครือข่ายสุขภาวะองค์กร พบกับ Happy Workplace Read and Share ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ